ครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงครับเสาร์วันที่26มีนาคม2563ครับอยู่กับผมพี่เราครับ ฟาร์ม Boy and newton ครับผมอยู่บ้านนาอำเภอเมืองนาอำเภอตำบลเมืองนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เรื่องหมูของคนเลี้ยงหมูครับแต่หมูหรือบ่หมูมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ คือเก่าละครับ <coughs> มื้อนี้ครับ จะมาเว้าสู่กันฟังครับ ว่า สุกรแม่พันธุ์นะครับที่เฮาผสมไปแล้วนะครับ ติดหรือบ่ติดพอง่ายๆครับภาษาอีสานบ้านเฮา ผสมแล้วติดหรือบ่ติดมีวิธีการเบิ่งจังใดครับ ที่ผ่านมาหลายคลิปผมก็เว้าเรื่องวิธีการสังเกต <coughs> การจับติดสัดการติดสัด ของหมูนะครับ ว่าเบิ่งจังใดวิธีการ นะครับ เว้าเรื่องการผสมนะครับผสมเทียมนะครับถ่ายทำไปแล้วนะครับ เว้าเรื่องการอนุบาลการเฮ็ดคลอดนะครับเว้าเรื่องการเตรียมอุปกรณ์ในการทำคลอด นะครับเว้าไปแล้วนะครับมื้อนี้ครับ จะมาบอกสู่กันฟังครับว่า แม่พันธุ์ที่เฮาผสมไว้นะครับ จักมือ นะครับ ติดหรือมีวิธีการเบิ่งจังไดฮู้ได้จังไดว่ามัน เขาผสมแล้ว ติดนะครับผสมติดนะครับ บ่เสียเวลานะครับ บ่ต้องผสมอีกนะครับเบิ่งจังไดนะครับ ตัว วิธีการง่ายๆครับ <coughs> เนาะ ก่อนอื่นเราก็เบิ่งจากตัวหมูเฮานี่แหละครับ เบิ่งจากตัวหมูเฮานะครับผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าครับ สัตว์ที่เขาผสมพันธุ์แล้วมีลูกตั้งท้องอยู่นะครับขนจะโลนเพิ่นว่า อันอย่างที่หนึ่งนะครับเด้อเพิ่นบอกว่าขนมันจะโลนนะครับ เขาก็สังเกตจากพื้นเนี่ยครับ หลังจากที่เขาผสมนะครับหลังจากที่เขาผสม ขันหมูเขาผสมติดนะครับสังเกตเบื้องพื้นน้ำ ขี้น้ำมูลสุกรเนี่ยนะครับมันจะมีขนโลนนะครับ ก็อาจจะอนุมานได้ว่า หมูเขาผสมติดแล้วนะครับเนาะ อันนี้วิธีการที่หนึ่งเบื้องแบบไทบ้านนะครับ วิธีการที่สองครับ นะครับอันนี้จะเป็นไปตามหลักวิชาการเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ยังคลิปที่ผ่านมาผมเคยบอกไปนะครับว่า หลังจากที่เฮา ผสมพันธุ์ไปนะครับภายใน21มื้อนะครับ คันสุกร บ่ติดสัดอีกนะครับก็แสดงว่าผสมติดนะครับหรือว่า เพื่อไปอีก3มื้อหรือ5มื้อนะครับ หลังจาก21มื้อไป คันสุกรบ่เป็นสัดก็แสดงว่าผสมติดนะครับเนาะอันนี้คือวิธีการเบิ่งว่าสุกรของเฮาผสมติดบ่นะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งครับหลังจากที่เฮา นับมือไป21มื้อแล้วนะครับ ให้ไปเบิ่งที่อวัยวะเพศของ หมูแม่พันธุ์เฮาเด้อครับเด้อตัวที่เฮาผสมนั่นแหละนะครับเบิ่งจังไดเนี่ยครับ นะครับเบิ่งจังซี่นะครับนี่ ปกติแล้วคันหมูติดสัดนะครับอวัยวะเพศของเขา จะแดงนะครับจะเป่งนะครับเป็นสีชมพูเรื่อยๆนะครับ ภายในปากมดลูกเขาเนี่ยครับบอกง่ายๆเนาะภาษาชาวบ้าน ก็จะมีน้ำเมือกนะครับ ไหลนะครับก็แม่นว่าไหลบึ้มๆนะครับเนาะก็น้ำเมือก ปรากฏมีน้ำเมือกนะครับ เปียกแฉะนะครับแล้วก็ผนัง ปากมดลูกก็จะเป็นสีแดงนะครับสีชมพูแล้วแต่นะครับเนาะแต่ที่สำคัญคือ อวัยวะเพศของเขาจะแดงจะบวมนะครับ ผิดปกติแล้วก็ อารมณ์ของเขาก็ จะฮ้องจะ มีเสียงตลอดเวลากัดคอกกัดห้าวนะครับบ่กินอาหารนะคืออาการติดสัดของหมูนะครับ แต่ขันพ้น21มื้อไปแล้วนะครับ ขันเบิ้งที่อวัยวะเพศของเขาตรงนี้นะครับ ขันปรากฏว่าอวัยวะเพศของเขานะครับเหี่ยวแห้งนะครับ เหี่ยวแล้วก็แห้งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผมเหี่ยวแล้วก็แห้งแสดงว่าผสมติดแล้วนะครับ ในห่วงระยะเวลา เลย21มื้อไปนะครับ ขันอวัยวะเพศของเขาเหี่ยวแห้งนะครับ เหี่ยวแล้วก็แห้งแสดงว่าเขาผสมติดแล้วนะครับผสมสำเร็จนะครับเนาะ หลังจากนั้นครับ ขันเลย21มื้อไปแล้วเขาสิแน่ใจได้จังไดนะครับว่า มันติดอีหลีนะครับ <coughs> เขาก็ต้องเบิ่งสังเกตจาก รูปลักษณ์นะครับ body ของสุกรลูกแม่พันธุ์เฮานี่แหละครับว่า body เขาเป็นยังไงนะครับ ท้องโยขึ้นบ่นะครับท้องใหญ่ขึ้นบ่ นะครับ แล้วก็ นอนนะครับปกติสุกรที่ตั้งท้องเขาจะมักนอนนะครับปกติเขาก็มักนอนอยู่แล้วครับอันนี้เขาก็จะนอนเก่งเป็นพิเศษนะครับขนก็สิร่วงไปนะครับท้องก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนาะ นี่คือความสำเร็จ นี่คือ หลังจากที่เขาผสมแล้วมันผสมสำเร็จผสมติดนะครับ แต่ก็มีบางที่นะครับหมูแม่พันธุ์หลายโตนะครับหลังจากที่เขาผสมแล้ว21มื้อกับบ่มีอาการติดสัดหรือว่า ลักษณะทางอวัยวะเพศ ก็บ่แดงบ่บวมนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า หมูได้อุ้มท้องไปแล้วนะครับ เขาก็ทาจนฮอดกำหนดคลอดเขาก็นับมือนับเว้นล่อมือคลอดครับ จนฮอดมือกำหนดคลอดปรากฏว่าหมูบ่คลอดนะครับหมูบ่คลอด บ่มีหยังออกมาโดนแต่ เลยบวกไป3 มื้อ 5 มื้อก็บ่มีหยังออกมาก็บ่คลอดออกมา นั่นหมายความว่าหมูท้องลมนะครับเด้อ ผสมบ่ติดคือกันก็อันนั้นก็เสียเวลาจักหน่อยนะครับเสียเวลาไป3 เดือนเกือบ4 เดือนนะครับนี่อันตรายครับ เกษตรกรก็จะลุกขึ้นแน่นะครับ อันนี้ก็ สาเหตุเกิดจากหยังครับในอาการตั้งท้องว่ามีลูก ของสุกรเกิดจากหยังครับ หนึ่ง ขณะที่เฮาผสม นะครับขณะที่เฮาผสมพันธุ์ แม่สุกรเฮาต้องสังเกตด้วยครับ อ้วนเกินไปหรือเปล่านะครับไขมันหลายหรือเปล่านะครับ หรือขณะผสมสภาพอากาศเป็นยังไงครับร้อนหนาวหรือยังไงนะครับการให้อาหารเป็นยังไงนะครับสมบูรณ์ดีบ่นะครับ ไม่ว่ากินตะห้ำกับข้าวปลายนะครับเด้อ ฮะก็มีหลายปัจจัยนะครับมันก็บอกยาก นะครับ มันก็บอกยากนะครับ การเลี้ยงสุกรมันก็ต้อง หมั่นสังเกตนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นเขาสิเป็นจังไดแน่นะครับเขาต้องหมั่นสังเกต บ่แม่นว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆปล่อยไปตามธรรมชาติแม่นเด้คันเฮาคิดจะเลี้ยงสุกรเพื่อเป็น อาชีพนะครับเฮาก็ต้องหมั่นสังเกตต้องรู้จักสังเกตนะครับว่าหมูแม่พันธุ์ของเฮาเป็นจังไดนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งครับฝากไว้ครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่คิดจะเลี้ยงแม่พันธุ์เองนะครับ แม่พันธุ์ที่เฮาจะใช้ ผสมพันธุ์หรือเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก่อนที่เฮาจะผสมนะครับ ระวังอย่าให้แม่สุกรอ้วนจนเกินไปหรือผอมจนเกินไปนะครับต้องเฮ็ดให้หุ่นเขาพอดีถึงจะผสมติดนะครับเด้อคันอ้วนหลายกับผสมบ่ติดโดยเฉพาะสุกร แม่สาวแม่ใหม่นะครับแม่ใหม่นะครับแต่อย่าให้อ้วนหลายนะครับให้หุ่นเขาพอดีพอดีนะครับ มันจังผสมติดง่ายนะครับ คันอ้วนหลายมันก็ผสมติดยากมันสิได้ผสม2เทื่อ3เทื่อ หรือบ่นั่นก็ผสมแล้วก็เสมือนว่าผสมติดนะครับหลอกเข้านะครับหลอกว่าตั้งท้องนะครับ เพื่อเอามูลเมยาเป้าบ่แม่นนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นโจ๊กนะครับ มันก็เสียเวลานะครับฝากไว้ก็แล้วกันครับสำหรับฟาร์ม Boy and newton ครับอยู่บ้านนา ตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์ 0910612973 นะครับ ฟาร์มของเฮากับผลิตลูกสุกรขายนะครับ ขุนลูกสุกรขายนะครับ ก็เหมือนฟาร์มใหญ่ฟาร์มโตหรอกครับฟาร์มบ้านๆนี่แหละครับมีหมูทั้งหมด4แม่พันธุ์4โตนะครับก็มีเปียแตง2แม่นะครับ2สายเปียแตง2แม่ แล้วก็3แม่ครับกับแม่ใหญ่แล้วก็แม่นี่หมู ลาดแล้วก็หมูลาดผสมแล่นครับเป็นหมูสองสายนะครับหรือเอิ้นบ้านๆว่าหมูขาวนะครับ เนาะ ยังไงก็ฝากไว้ครับ ความรู้ แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงหมูนอกห้องเรียนครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคันเว้าผิดจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อปรับปรุงในโอกาสถัดไปนะครับ แม่นี่ครับผสมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบิ่ง บัตรพันธุ์ก่อน สำหรับแม่นี่ครับผสมเมื่อวันที่19เดือนกุมภาพันธ์ครับ2563ครับพ่อพันธุ์ใส่ดูล็อกนะครับใส่ดูล็อก จะคลอดประมาณวันที่8มิถุนายนนะครับอันนี้แม่พันธุ์นี่นะครับจะคลอดประมาณวันที่8มิถุนายน ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพิ่มตัวนี้ก่อนครับสวัสดีครับ